สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะพี่น้องคะคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ว่าซั่นพี่น้องคะเด่นงวดนี้ เด่นเน้น50กับ59เนาะค่ะพี่น้องเนาะคันมักกะจวดจาดปาดบึ้มเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้คนขอมาหลายว่าซั่นเพิ่นเข้าดีลองเบิ่งพี่น้องคะมี061172เนาะค่ะก็มี0610 01กับ17กับ12เน้น61เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะ ตำลาวล่างเน้น95ข้างบนเน้น584นะคะพี่น้องคะ เน้นบน84 95 82 95เน้น95 84เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดวันชัยเนาะพี่น้องเนาะแอดวันชัยบอกว่า <coughs> เพิ่นบอกว่า45 46 94 01 15 16เนาะค่ะ145 546 594แอดวันชัยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าจัดหนักจัดเต็มว่าสั้น9745 4597 745 597เม็ดเดียว97 95เด่น7เนาะค่ะต่อไปเพิ่นบอกว่าเอาอันนี้บ่น่าลงทุนมื้อนี้7ว่าซั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดนนท์นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า0 02 12เนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเด่นหลุด6กับ7นะคะเน้น เพิ่นบอกว่าเอาไปวิ่นเอาไปจอเดอร์4กับ2นี่ว่าซั่นเอาแคปหน้าจอไปเบิ่งเลยนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า3ตัววินบนขนมลาว3 3 4 5 6 7 8 9 0เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นหานะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดสวายเพิ่นบอกว่าเด่น6 6 7แขนเด้อว่าซั่นเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้5 9 2 4 5 9 9 2 9 4 5 2 5 4และ2 4นะคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เพิ่นบอกว่าแขน6 7ว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า3 6 7 5และ07นะคะต่อไปใบเลืองว่าสั้นเน้น98 16และ17ยายไพ่เห็นเลข4ตัวเดียวพี่น้องวันนี้เนาะยายไพ่ก็ได้เน้น4นี่เนาะ44หรือเปล่าพี่น้องคะเพราะว่าเมื่อคืนฝันว่ามีคนเอาเลขให้4ตัวเดียว อันนี้เพิ่นบอกว่าหวยบ้านนอกว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า 62 92 06 และ 6 เด่น 6 หูด 6 เนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดตีเล็กนะคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 2 กับ 7 นะคะ 629 679 เนาะค่ะ 2 ตัว 79 71 74 29 21 และ 24 นะคะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าอันนี้เด่น 1 1 16 18 10 เนาะค่ะ กัน 68 60 และ 0880 เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้3ตัวว่าซั่นพี่น้องค่ะ <coughs> เพิ่นบอกว่า 279 270 289 280 ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง 4 คู่เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะ บอกว่า 7395 บน 95 ล่าง 73 งบหน่อย 9559 เนาะค่ะ อันนี้สูตรนี้ยายไพ่บริอ่านขออนุญาตแคปหน้าจอฟ้าวไปพร้อมได้พี่น้อง เพราะว่ามาคำเนาะพี่น้องรอแนวทางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เด่น 3 กับ 1 เน้น 3 3 4 3 7 1 4 1 7 เน้นๆ 3 1 กับ 18 นะคะ ต่อไปเลยจ้าแอดซินโคราชเนาะค่ะ 4175 15กับ75 ชุดเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของทิศท่าตะโกเด่น 8 กับ 9 9 มา 9 1 9 2 9 3 และ 97 นะคะ ถ้า 8 มา 8 1 8 3 8 7 และ 8 9 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะมี 92 94 99 62 64 69 82 84 และ 89 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ายายป้อมเนาะยายป้อมบอกว่า 78 76 77 68 66 67 นะคะ ต่อไปเลยจ้าแอดนายบอกว่ามื้อนี้ลากเก่ายาวๆเลยว่าซั่นพี่น้องคะวิ่งเก่าลูดเก่าเนาะมี 99 90 92 69 89 069 089 69 696 และ 28689 เนาะค่ะ ต่อไปอาวสุพรรณอาวสุพรรณบอกว่ามื้อนี้เด่น 7 กับ 8 73 74 75 83 84 85 073อาวสุพรรณเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าแอดนาคิโนพี่น้องคะบอกว่าเด่น 8 กับ9ว่าซั่นเพิ่นบอกว่า 3 ตัว 987 เนาะมี 84 85 87 94 95 และ 97495 นะคะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าสั่นงวดนี้เนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเลย เพราะว่ามันหลายตัวนะคะ พี่น้อง 3 ตัวบนตรงตรงตัวแต่เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะว่ากันไปตามสูตรเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสาวน้อยเนาะค่ะ 4440ว่าสั่นพี่น้องยายไพ่มัก44บ่อ่านไปอ่านมาเห็นเลข4หลายจำได้บ่แม่นฝันเมื่อคืนฝันคืนวานนี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น4กับหาเน้น4หานะคะหา1 8 4 5ว่าซั่น2845 1845นะคะฝันเป็นกระเทยพี่น้องเพิ่นเป็นกระเทยเนาะเพิ่นเอาให้นะคะ อันนี้เพิ่นบอกว่า4554แขนๆเม็ดเดียวเนาะจ้ะอันนี้มึงหันลงผิดเอามาลงให้ใหม่นะคะสำหรับแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะ เก้าเงินเก้าทองบอกว่าเด่น 5 กับ 0 ฟัน 5 เน้น 95 59 รอง 85 58 ชุดเต็มแคปหน้าจอ เก้าเงินเก้าทองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางมื้อนี้แอดต้นสนมาทัน เด่น 5 กับ 6 เน้น 50 60 59 69 52 69 05 69 เนาะค่ะ 269 526 และ 569 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เด่น 5 เน้น 50 250 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง ไข้ยังบ่ทันได้เซาอยู่พี่น้องค่ะ อันนี้ของแอดใต้ฟ้าเนาะ มื้อนี้เด่น 7 71 74 78 และ 79 7 หยังกะจวดจาดเอาโลดเด้อว่าซั่น ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอาแม่นเบิดแล้วบ่พี่น้อง เอามาปิดท้ายโดยแนวทางของแอดแว่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้วิ่ง 6 รูด 6 เน้น 06 จัด 16 26 36 306 แอดแว่นเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า